อันนี้ในรายวิชากลศาสตร์วิศวกรรมนะครับ ก็ ตอนนี้เราจะมาแนะนำตัวอย่างลักษณะเป็นของสมดุลนะครับ แต่ไม่ใช่สองมิติเสียแล้วนะครับ จะเป็นสมดุลสามมิติ สามมิติคือใช้ทั้งสามแกนเลยนะครับ ก็คือแกน x แกน y แล้วก็แกน z นะครับ ถ้ามีความซับซ้อนมากขึ้น อาจจะต้องทำเป็นลักษณะของเวกเตอร์นะครับ แต่ตัวอย่างที่ให้พวกเรามาฝึกฝนในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะไม่ใช้ลักษณะการทำเป็นเวกเตอร์นะครับ ก็ใช้แค่สมการสมดุลเข้ามาจัดการเท่านั้นเอง ในที่นี้ผมก็พยายามสื่อสารกับเราว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่รอบตัวเรานะครับ เราสามารถมองเป็นมุมมองแบบวิศวกรได้หลายอย่างเลย แม้กระทั่งลังกระดาษนะครับที่ วางอยู่ นะครับ เป็นลังเบียร์นะครับ ขนาดความกว้าง ศูนย์จุดสองสี่ เมตร นะครับ ศูนย์จุดสองสี่ เมตร ยาว ศูนย์จุดสามหนึ่ง เมตร นะครับนั้นตอนท่านไปซื้อเบียร์มากินเนี่ยมันได้ความรู้นะครับ นะท่านก็จะรู้อย่างน้อยว่าขนาดเท่าไหร่ท่านลองวัดมาหน่อยนะฮะส่วนความสูงก็ ศูนย์จุดสองเก้า เมตรนะครับ นี่คือขนาดนะของลังเบียร์นะครับ มีขวดเบียร์บรรจุอยู่เต็มลัง หนึ่งลังมีกี่ขวด สิบสอง ขวดนะครับ ทุกยี่ห้อก็สามารถจะ สิบสอง ขวดทั้งหมด แต่ที่บอกมาเนี่ยว่ามีน้ำหนักนะครับ มีน้ำหนักที่ว่าเนี่ยคือน้ำหนักรวมทั้ง สิบสอง ขวดนะครับ สิบสอง ขวด นะครับ สิบสอง ขวด ถูกมัดด้วยสายรัดพลาสติกนะครับ อันนี้เติมตัว E ให้หน่อย ผมพิมพ์ตกไปหน่อย O M E ก็คิดอะไรไม่ออกก็คิดถึงชื่อลูกศิษย์นะมันชื่อโอมก็ O M E เนี่ยตั้งตัวแปรไปนะครับ O M E นะครับเราตั้งแกนไว้ตรงมุมที่จุด R นะครับ ตรงมุมเป็นจุด R นะครับ มีสามแกน นะครับ อันนี้ก็ให้ทางนี้เป็นติดบวกทั้งหมดแล้วกัน ในนี้มีลังเบียร์มีขวดเบียร์อยู่เต็มลังเลย ข้างในก็น่าจะมี นะสิ่งที่ท่านอยากจะลิ้มลองอยู่ข้างในในขวดด้วยนะก็หนัก แปดร้อยห้าสิบ นิวตัน ในความคิดของเราเนี่ย แปดร้อยห้าสิบ นิวตันที่ว่าเนี่ย เดี๋ยวต้องเขียนเพิ่มเอาเองถูกต้องไหมครับ ว่าจะกระทำตรงไหน ว่าจะกระทำตรงไหน นะครับ ในความคิดของเราเนี่ย แปดร้อยห้าสิบ นิวตันตัวเนี้ย จะกระทำตรงไหนครับ ถ้าให้เขียน แปดร้อยห้าสิบ นิวตันตัวเนี้ย กระทำตรงไหน น่าอยู่ตรงตรงกลางถูกต้องไหมครับอ่าตรงกลางอ่าก็น่าอยู่สักราวๆประมาณนี้ นะครับ เพราะว่าเป็นแรงโน้มถ่วงโลก แล้วก็น้ำหนักของขวดเบียร์ที่อยู่ข้างในด้วย ก็ต้องกระทำลงในแนวดิ่ง ต้องรู้โดยปริยายนะครับ อ่ารู้โดยปริยาย นะครับ ตรงนี้คือน้ำหนักของขวดเบียร์ที่ อยู่ในลัง W เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบ นิวตัน ตรงนี้จะเขียนไว้ตรงกลางลังก็ได้นะครับ เขียนไว้ที่ก้นลังก็ได้นะครับ อ่าแต่ขอเพราะเวกเตอร์เลื่อนตำแหน่งได้ สมมติว่าตีเส้นทะแยงมุมแบบนี้ อะไรประมาณนี้ก็เกิดจุดตัดนี้ครับอ่า เอาต่อมา อ่าต่อมาที่เราจะพูดถึงนะครับ ตรงนี้มันออกแนวลงตรงกลางพอดี เนี่ยตรงกลางฝาที่เปิดพับไปพับมาเนี่ยครับพับไปพับมาเนี่ย ถ้าตรงนี้ ศูนย์จุดสองสี่ ตรงนี้เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุด หนึ่งสอง อ่ะเติมไปหน่อยเลย อ่ะ อันนี้ไม่ใช่โจทย์ไม่สมบูรณ์นะครับอยากให้เราขบคิดซะมากกว่าว่ามันจะเป็นตัวเลขอะไรกันดี อ่าต่อมา ความยาวของลังเบียร์ตัวนี้คือ ศูนย์ จุด ศูนย์ จุดเท่าไหร่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ครับ หนึ่ง ห้าห้า ศูนย์จุดหนึ่ง ผมจางเลยนะคุณเขียนแล้วนะ ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้าประมาณนี้ ไอ้สายรัดพลาสติกเนี่ย เห็นเป็นเขาลางอยู่สามเส้นตรงนี้ครับ อยู่สามเส้นตรงเนี้ย ในความหมายคนเขียนโจทย์คนแต่งโจทย์เนี่ยก็คือผมนี่แหละ ผมพยายามสื่อว่าเนี่ยเขาพยายามจะเอาสายรัดพลาสติกเนี่ยรัดลังให้มันแน่นขึ้นให้มันกระชับ นะเพราะฉะนั้นขณะที่เขารัดเนี่ยเขายังไม่ได้มัดเมดอะไรนะฮะตอนนี้เขาก็ยังพยายามยังไง ออกแรงดึงออกแรงรัดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ย เกิดมาเป็นสายรัดเป็นเชือกพวกนี้น่าจะรับแรงอะไรครับ เกิดมาเนี่ยเรากำลังเนี่ยกำลังจะรัดให้แน่นก็ต้องเป็นแรงอะไรครับแรงดึงเพราะฉะนั้นพวกเราก็สมมุติเป็น tension ให้หมด เป็นแรงดึง แรงดึงนี้นะครับ สามเส้นสายรัดพลาสติกสีเขียว นะครับพอเป็นแรงดึงทั้งหมดแล้ว นะครับเรามาดูต่อ แรงดึงตัวเนี้ยทั้งสามเส้นของสายรัดพลาสติกเนี่ยอยู่ในแนวแกนอะไรครับ แกน Z ตั้งชื่อตัวแปรครับเพื่อหาแรงภายในของสายรัด โอ แซด อี แซด แล้วก็ เอ็ม แซด อ่าสามอันนี้ โอเคนะครับ เรามีแรง ในแนวแกน Z แล้วเบ็ดเสร็จทั้งหมดกี่แรงครับ นับดีๆครับกี่แรงครับ สี่แรงถูกต้องไหมครับรวม W น้ำหนักขวดเบียร์ด้วยใช่ไหมครับอ่าทั้งหมดสี่แรง สี่แรงที่ว่าเนี่ยถือว่ารู้แล้วหนึ่งแรงถูกต้องไหมครับอ่าคือน้ำหนักลังกระดาษที่มีเบียร์อยู่ ก็แปดร้อยห้าสิบนิวตันทิศทางลง อ่าตามที่เราเขียนลงไว้ใน free body ของเรา อ่า ตอนนี้หน้าที่ต่อมาคือทำอะไรครับ คือ เขาสั่งให้หาแรงภายใน ที่เกิดขึ้น ของสายรัดพลาสติกสีเขียวทั้งสามเส้น นะครับก็คือหาว่า มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่ นะครับแรงภายในตัวนี้ให้ตอบในหน่วยนิวตัน อนุโลมใช้รูปโจทย์ตัวนี้เป็นรูป free body ไปเลยนะครับวางเราก็วาดเป็นรูปกล่องให้ได้กันแล้วกันนะครับ อ้าวเริ่มคำนวณ อันนี้ไม่ต้องถึงขั้นเป็นเวกเตอร์นะครับยังพอใช้วิธีพื้นฐานทำได้อยู่ เราใช้สองสมดุลครับคือสมดุลแรงกับสมดุลโมเมนต์เอาสมดุลแรงก่อน คือการรวมแรงนั่นเอง เมื่อกี้เกริ่นนำไปแล้วแรงมีสี่แรงแรงทั้งหมดอยู่ในแนวแกนอะไรหมดเลยครับแกน Z เราก็รวมแรงแกน Z ครับ เท่ากับศูนย์ สิ่งที่เราหาคือสามตัวนี้ครับ เราก็น่าจะขึ้นเป็นบวก ขึ้นเป็นบวก นะครับ เราจัดการรวมแรงทั้งสี่แรงเลยครับขึ้นเป็นบวก ในที่นี้ผมขออนุญาตเอา อี แซด ขึ้นก่อน นะครับ อี แซด แรงขึ้น ลูกศรจริงๆไม่ควรเขียนนะครับเลอะเทอะเขียนแค่ ตัวแปรตัวเลขไล่ไปเลยระดับนี้แล้ว แล้วก็ เอ็ม แซด แรงขึ้น อย่าไปเขียนนะครับแต่ผมอยากเขียนเพื่อให้เราเห็นว่ามันขึ้นเผื่อเราไปใช้เรียนรู้ได้นิดๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ โอ แซด ครับ อ่านี่คือแก๊งแรงขึ้น แรงลงคือน้ำหนักขวดเบียร์ใช่ไหมครับอ่าลบด้วยเท่าไหร่ครับ แปดร้อย ห้าสิบนิวตัน แค่นี้แหละครับเท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์นะครับ หลังจากนั้น ให้พวกเรา เขียนว่ามันคือสมการ ที่หนึ่ง คือเป็นสมการที่เกิดจากการรวมแรง นะครับในแนวแกน Z เท่ากับศูนย์ ต่อมา แรงในแนวแกน Z เนี่ยทั้งสี่แรงนี้ครับ ทั้งสี่แรงเนี่ย มันกระทำลงบนณตำแหน่งนี้คือบริเวณอะไรบริเวณฝากล่อง ฝากล่องที่ว่าเนี่ยอยู่ที่ระนาบสองมิติ แกนอะไรกับแกนอะไรครับ x กับ y เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ระนาบ x กับ y เนี่ยแรงสี่แรงในแนวแกน z เนี่ยจะสามารถคูณระยะทางหมุนรอบสองแกนนี้ได้เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือจะเป็นสมดุลโมเมนต์ครับ สมดุลโมเมนต์ครับ โมเมนต์ที่ว่าก็คือแกน x กับแกน y นั่นเองนะครับแกน x กับแกน y นั่นเองอ่าคำว่าโมเมนต์รอบแกน x ก็หมายความว่าเราจะเอาแรงทั้งสี่แรงเนี่ย มาหมุนรอบแกน x นะครับ แล้วก็มาหมุนรอบแกน y นั่นเอง แรงคูณระยะทางแรงคูณระยะทาง ไม่ยากขอให้ทำได้นะครับอ้าวเริ่มไปต่อเอาแกนนี้ก่อน อันนี้หมุนรอบแกนนะครับ วันนี้หมุนรอบแกนไม่ได้หมุนรอบจุดนะครับไม่ได้จุด A จุด O จุด M อะไรไม่ใช่วันนี้หมุนรอบแกน ในที่นี้คือหมุนรอบแกน x อ่าหมุนรอบแกน x การที่โมเมนต์ไม่โมเมนต์จริงๆแล้วพื้นฐานคือหมุนรอบแกนถูกต้องไหมครับแต่อนุโลมเป็นจุดที่เคยเคยบ่นให้ฟังเคยเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าเราจะหมุนรอบแกนไม่ได้ จะเกิดสองเหตุการณ์ครับ เหตุการณ์แรกคือพูดแบบบ้านๆนะครับชาวบ้านแรงเนี่ยมันทิ่มแกนหมุน อีกอย่างหนึ่งคือแรงมันขนานกับแกนหมุน ที่เราอยากจะให้มันหมุนน่ะเข้าใจไหมครับ มันจะไม่สามารถหมุนได้เพราะมันขนานมันไม่เกิดระยะทางตั้งฉากเข้าใจไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นจำไว้นะการที่หมุนรอบแกนไม่ได้มีสองเหตุการณ์ทิ่มแกนหมุนกับขนานแกนหมุนมีแค่นี้แหละครับอ่าโมเมนต์มันหมุนรอบจุดนะแท้จริงแล้วมันหมุนรอบแกนอย่าลืมเอาเริ่มสี่แรงที่ว่าเนี่ยกำลังอยากจะหมุนรอบแกน x แรงอะไรครับที่หมุนรอบแกน x ไม่ได้เออเหมือนที่ผมพูดเพราะมันทิ่มแกนหมุนเห็นไหมครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยมันทิ่มเพราะนั้นจะเหลือแค่สามแรงนี่แหละครับที่หมุนรอบแกน x ได้อ่าเราก็เริ่มลุยของเราเลยถ้าเรามองว่าสิ่งที่เราต้องการหาคือตัวแปรลองทำท่าหมุนตัวแปรทั้งหนึ่งตัวยกตัวอย่างเช่น อี แซด หมุนรอบแกน x อี แซด หมุนตามหมุนทวนครับหมุนทวนเราตั้งหลักเอาใจตัวแปรสักนิดหนึ่งทวนเป็นบวกทวนเป็นบวกนะครับเราก็เริ่มไล่เริ่มลุยของเราเลยเอา อี แซด ขึ้นก่อน นะครับเดี๋ยวต้องแก้สมการ เราเรียงสมการให้สวยๆเลยครับเราควรเอา อี แซด ขึ้นก่อนให้สอดคล้องกับก่อนหลังของสมการหนึ่งเข้าใจไหมครับอย่าเรียงตัวแปรสับไปสับมาตอนแก้สมการมันจะวุ่นวาย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามอง อี แซด น่าจะเกี่ยวข้อง แกนหมุนอยู่นี่นะครับช่วยกันได้อยู่แล้ว อี แซด คูณระยะทางเท่าไหร่ ศูนย์จุดสองสี่ โอเคไหมครับพยายามเข้าไม่ยากนะครับ ต่อมา ที่หมุนทวนเข็มอีกก็คือ O เลยครับ โอ แซด ถูกต้องไหมครับ โอ แซด ยังหมุนได้นะครับก็บวก โอ แซด โอ แซด คูณเท่าไหร่ครับระยะทางถึงแกนหมุน x ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ทวนเข็มน่าจะจบแล้วเนาะอันนี้หมุนไม่ได้เพราะทิ่มแกนถูกต้องไหมครับอ่าเหลือแค่ W W หมุนตามใช่ไหมฮะ ลบ แปดร้อยห้าสิบ คูณระยะเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะ เท่ากับศูนย์ นี่คือผลรวมของโมเมนต์นะครับรอบแนวแกน x เป็นสมการที่สอง น่าจะเดาแนวทางต่อถูก หมุนรอบแกนอะไรต่อครับ แกน y มั่งอ่ะคุณลองทำเองนิดๆอ่ะ รอบแกน y แกน y คือตรงนี้ แกน y คือตรงนี้ แกน y คำถาม ปัญญาอ่อนเหมือนเดิม ใครที่หมุนรอบแกน y ไม่ได้ครับสี่แรง โอ แซด เพราะ โอ แซด ทิ่มแกนหมุน y เข้าใจไหมครับระยะทางไม่เกิด ส่วนที่เหลืออีกสามแรง ตามตามทวนทวนเนี่ยหมุนได้หมด ถ้าตามใจตัวแปรตัวแปรหมุนทวนหมุนทวนใช่ไหมครับอ่ะก็เอาใจตัวแปรสักนิดนึงทวนเป็นบวก อ่ะทวนเป็นบวก แล้วเอา อี แซด ขึ้นก่อน เพื่อให้สอดคล้องกับลำดับก่อนหลังของสมการหนึ่งและสองนะครับอ่าของสมการหนึ่งและสอง อี แซด นะครับ อี แซด คูณระยะเท่าไหร่ครับ ขอโทษครับ อี แซด คูณเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุด แกน y นี่ใช่ไหมครับอ่า ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้านะครับหมุนประมาณนี้ ประมาณนี้ ถ้าเก่งอย่าไปเขียนให้เลอะเทอะนะครับลักษณะการหมุน นะครับ ต่อมา โอ แซด ไม่เกี่ยวเนาะ เอ็ม แซด เอ็ม แซด ทำท่าหมุน บวกด้วย เอ็ม แซด เอ็ม แซด คูณเท่ากับเท่าไหร่ฮะตอบไปดิ เออ คุณนี่ สบายแล้วครับ นะ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เพราะคุณเทคไปแล้วนะฮะตอนนี้คุณจะลำบากแล้วครับตอนนี้คุณจะเลิกเป็นลำบากแล้วตอนนี้เพราะคุณ take moment เป็นเสร็จแล้ว นะครับ นี่กลับบ้านคุณไปสระหัวอาบน้ำฟอกสบู่ก็ไม่หายนะครับ take moment เป็นแล้วนะฮะ มันเป็นไปแล้วทำไงอ่ะตอนนี้ มันคนไม่เป็นรีบนะฮะนะ เป็นไปแล้วตอนนี้เป็นยันตายแล้วครับคงแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วครับต้องขอโทษด้วยนะครับอ่าตอนนี้ อ่าตอนนี้ตัวสุดท้าย W ลบ แปดร้อยห้าสิบคูณเท่าไหร่ครับ เอออันนั้นเอง ประมาณนี้เนาะอ่าเท่ากับศูนย์ ผลรวมของโมเมนต์รอบแนวแกน y ประมาณนี้ครับ ตั้งไว้เป็นสมการที่สาม อ่าตอนนี้ เราก็คงมาสรุปการเล็กๆนะครับตอนนี้เรามีสมการอยู่กี่สมการครับ สามสมการ แล้วถ้าเราสังเกตสิ่งที่เราต้องการหาหรือตัวแปรที่แต้มอยู่ตามสมการต่างๆมันมีทั้งหมดกี่ตัวแปรครับ สามตัวแปร เพราะนั้นชื่อเฉพาะของมันเรียกให้เท่ๆก็คือสามสมการสามตัวแปร เมื่อตอนต้นเทอม เราพยายามฝึกวิทยายุทธสองสมการสองตัวแปรไปแล้วใช่ไหมครับ อันนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์สองสมการสองตัวแปรตอนทดสอบอันนั้นต้องแก้มือนะแก้ด้วยมือเข้าใจไหมฮะ ห้ามใช้เครื่องคิดเลขแก้ แต่ถ้าเกิดสามสมการสามตัวแปรแก้มือได้ครับประมาณกระดาษประมาณหนึ่งแผ่นจะได้คำตอบทั้งหมด แต่เป็นแนวโน้มว่าจะผิดนะครับเพราะนั้นอนุโลมให้ใช้เครื่องคิดเลขแก้สมการได้ เข้าใจไหมครับเพราะนั้นหน้าที่ต่อไปเอาสามสมการเนี้ยไปหัดแก้โดยเครื่องคิดเลขให้ได้ของแต่ละรุ่นที่ท่านมีอยู่ นะครับไปแก้ให้ได้ เริ่ม อย่างผมเนี่ยผมแก้เป็นอยู่แล้วนะครับ ผมก็แค่ป้อนสมการหนึ่งสองสามไปแบบตามเนี้ยผมบรรทัดเนี้ยผมก็ป้อนได้หมดแหละ ผมไม่จำเป็นต้องมาจัดรูปหรอก แต่ถ้าเราไม่เก่งนะครับเราเราป้อนเครื่องเลขไม่ค่อยเป็น นะครับให้เราจัดรูปสมการอีกสักครั้งหนึ่ง ให้มันให้มันเหมาะ เหมาะสมกับเครื่องเลขของเรานะครับ จัดเพื่ออะไรครับ จัดเพื่อ ป้อน ลงในเครื่อง คิดเลขนี่คือความหมายความนั้นที่จัดนะฮะถ้าเก่งก็ไม่ต้องมาจัดครับจากหนึ่งสองสามที่คาอยู่คุณป้อนได้เลยนะครับ เราเราจะลองจัดกันสักนิดหนึ่งเพื่อให้สะดวกนะต่อมือใหม่หัดป้อนสมการอย่างเรานะครับ อ่าเราเราจะจัดยังไงกันดี สมการที่หนึ่งก่อนนะ สมการที่หนึ่งของเรา จัดไม่ยากครับ อี แซด บวกด้วย เอ็ม แซด แล้วก็บวกด้วย โอ แซด หลักการในการจัดคือไงเขาจะให้ฝั่งนี้เป็นว่าด้วยเรื่องตัวแปรครับในที่นี้คือแม็กซิมัมสุดสามตัว ฝั่งเท่ากับนี้ให้เป็นเรื่องของตัวเลข อย่างเดียว เพราะฉะนั้นตัวนี้มันติดลบอยู่ใช่ไหมครับ เราต้องย้ายมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับจะกลายเป็นแปดร้อย ห้าสิบ เท่านั้นเอง นะครับ ต่อมา ต่อมา สมการหนึ่งเราเราแคล้วคลาดแล้วเราจัดเป็นแล้ว เราก็จัดสมการสอง จัดสมการสามอ่ะเท่านั้นเอง พอสมการที่สอง สังเกตดูนะครับเราต้องเรียงดีๆ อี แซด เรามีอยู่เห็นไหมฮะ เอาตัวเลขไว้หน้าตัวแปรตามหลังครับ นะครับ ดูสมการสองครับมี เอ็ม แซด ไหมครับมีไหมฮะ มีไหมครับ เอ็ม แซด มีไหมฮะ ไม่มีตอนป้อนเขาเรียกให้ป้อนเลขศูนย์ลงไปครับ จัดแถวจัดแนวให้ดีๆสำหรับคนไม่เก่ง นะครับ ต่อมา โอ แซด นะครับ โอ แซด มีไหมฮะสมการสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง โอ แซด ตัวเลขไว้หน้าตัวแปรตามหลัง นะครับ ต่อมานี่คือแก๊งตัวเลขใช่ไหมครับ ย้ายไปฝั่งศูนย์ ย้ายจากลบต้องกลายเป็นบวกครับ คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ความมหัศจรรย์ของเครื่องเลขเนี่ยเราสามารถป้อนข้อมูลแบบนี้ลงไปได้เลย นะครับอย่าลืมกลับเครื่องหมายแล้วกันตอนย้ายมาฝั่งเท่ากับนี้หรือ เราจะคิดเลขแล้วป้อนก็ได้ลองคูณดูนะครับจะได้เลขหนึ่งร้อยสอง นะครับ ต่อมาอ่ะต่อมานะครับ สมการที่สาม สมการที่สามของเรา อี แซด มีไหมครับ อี แซด มีไหมฮะ มีใช่ไหมครับ ตัวเลขไว้หน้า ศูนย์จุดหนึ่ง ห้าห้า อี แซด นะครับ เอ็ม แซด มีไหมครับคราวนี้มีไหมฮะมี เอ็ม แซด มีค่าแล้วว่า ศูนย์จุดสามหนึ่ง เอ็ม แซด โอ แซด มีไหมครับ บวกศูนย์ครับป้อนเป็นศูนย์นะครับในเครื่องคิดเลข เช่นเดียวกันนะย้ายไปฝั่งศูนย์กลับเครื่องหมาย กลับเครื่องหมาย นะครับ อ่าตัวนี้เช่นเดียวกันนะจะคิดเลขคิดได้เลยครับ ตอนป้อนคุณจะป้อนเป็นแบบคูณก็ได้หรือจะคลิกกดเลขตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ อ่า เป็นสมการที่สามอ่าเป็นสมการที่สาม อ่าพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณไปหาฟังก์ชัน equation ในสมการเครื่องเลขคุณ อ่าใครมีประสบการณ์เรื่องนี้จัดการได้เลยครับ หัดป้อนหัดอะไรลองดูนะครับลองไปเลือกตรง equation มันจะมีสมการให้เราเลือกนะครับลองดู เดี๋ยวไม่ได้ก็ต้องไปทำให้มันได้นะครับ ผมเคลียร์ของผมก่อน ป้อนมาหลายห้องแล้ว ใครทำได้ไหมครับโดยไม่ต้องสอน ได้นะครับน่าจะได้นะครับ ของผมเป็นเครื่องรุ่นใหญ่นะครับนะ ก็คือเครื่องของคนมีอายุหน้าตาแบบนี้นะ คุณไปหาฟังก์ชันให้เจอแล้วกันเดี๋ยวผมจะวางเล่นๆให้ดู แสงมันส่องเลยนะ ใหญ่ไป นะ วิธีการก็คือเนี่ย เข้าไปที่ฟังเครื่องคิดเลขเราละ เดี๋ยวเดี๋ยวการโฆษณาไปนะทุกยี่ห้อเนี่ยนะลองลองไปป้อนดู ไปหาเมนู equation ให้เจอก่อน แล้วจะมีเราเลือกเราลองเลือกนะครับอย่างนี้มันจะอย่างของผมเนี่ย ของคุณก็มีครับอันนี้มันจะถามว่าตัวไม่ทราบค่ากี่ตัวเนี่ยสองสมการสองตัวแปรคือนี้เข้าใจไหมครับ ที่เราใช้มือคำนวณอ่ะเราสามารถใช้เครื่องเลขแก้ได้ แต่คราวนี้เราสามสมการสามตัวแปรใช่ไหมครับมันเป็นอารมณ์ให้เราเลือกครับเดี๋ยวผมก็เลือกตรงผม เอฟ สอง คุณไปหาหน้าตาแบบนี้ให้ได้ในเครื่องเลขของคุณอ่ะวิธีป้อนเข้าใจไหมครับถ้าคุณเจอตรงนี้เดี๋ยวคุณสำเร็จแน่ไปหาฟังก์ชันให้เจอนะครับทำได้หมดแล้วครับที่ท่านมีอยู่ อ้าวเริ่มป้อนครับ นี่คือสมการหนึ่งนะครับ นี่คือสมการสองนี่คือสมการสามเห็นไหมครับ นี่คือตัวแรก ตัวแปรตัวแปร e z m z o z ตัวเลขเข้าใจไหมครับอ่าเท่านั้นเอง ทำสี่สมการสี่ตัวแปรห้าสมการห้าตัวแปรทำได้หมดนะครับในเครื่องเลข อย่าไปเสียเวลาแก้มือโอกาสผิดพลาดสูงด้วยนะครับสำหรับคนที่พื้นฐานคณิตศาสตร์ไม่ดีเอาเริ่มป้อนกันดีกว่า e z ก่อน รู้ไหมครับว่า ตรงนี้มีเลขอะไรอยู่ครับตอบได้ไหมครับ เออคุณจำให้ขึ้นใจนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้ข้างหน้าตัวแปรมีเลขหนึ่งซ่อนอยู่นะครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม ข้างหน้าตัวแปรมีเลขหนึ่งซ่อนอยู่รู้โดยสัญชาตญาณนะครับมีเลขหนึ่งซ่อนอยู่ อ้าวเริ่มป้อน ผมเข้าใจนะเอาป้อนหนึ่งเนี่ยลองดูเล่นๆนะครับเนี่ยเด้งเข้าไปแค่นี้ เอ็ม แซด ก็ป้อนเข้าไปเนี่ยนะครับยัดเยียด ลงไป นี่ก็ป้อนแปดร้อยห้าสิบ ก็ enter เข้าไป มันจะขึ้นสมการสองให้เราป้อนตัวเลขครับ ศูนย์จุดสองสี่ ถ้ามีเครื่องหมายก็ป้อนติดลบไปด้วยนะครับ เอ็ม แซด ป้อนศูนย์แค่นี้ครับ โอ แซด ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะ ตัวนี้ลองดูผมป้อนนะครับผมจะพิมพ์เป็นตัวนี้เลยตัวสีเหลือง นะครับ แปดร้อยห้าสิบ คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง คือเรียกพวกเราก็ทำได้นะครับ เนี่ยผมกดเข้าไปมันก็เด้งเนี้ยมันก็ร้อยสองเหมือนกันเห็นไหมครับ มันก็ร้อยสองเหมือนกัน โอเคนะครับสมการสาม ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้า ศูนย์จุดสามหนึ่ง ศูนย์นะครับอันนี้ผมจะป้อน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับตอนนี้ผมป้อนครบทั้งสามสมการสามตัวแปรเรียบร้อยแล้วนะครับและให้กด อี เอ็กซ์ อี หนึ่งครั้งมันจะประมวลผล มันจะกลายเป็นคำตอบสามคำตอบเห็นไหมครับ คือเรื่องของคุณก็หน้าตาแบบนี้เหมือนกัน สามคำตอบที่ได้ จะเรียงตามตัวแปรที่ท่านเรียงเข้าใจไหมครับ เพราะนั้นอย่าเรียงตัวแปรสับกันนะครับเข้าใจไหมฮะ ต้องหนึ่งสองสามตัวแปรต้องเรียงเป็นเรื่องเป็นราว เข้าใจไหมครับ เรียงเป็นแก๊งเพราะฉะนั้นคำตอบแรก คือ อี แซด คำตอบที่สองก็เลื่อนลงมา เอ็ม แซด คำตอบที่สามก็เลื่อนลงมา แต่โจทย์ข้อนี้ ทั้งสายรัดพลาสติกทั้งสามเส้น แรงภายในมันเท่ากันเข้าใจไหมครับในการคำนวณ เพราะนั้น คำตอบของท่านในโจทย์ข้ออื่น อาจจะเป็นคำตอบต่างๆกันถูกต้องไหมครับอ่า เพราะฉะนั้น รีบไปหาวิธี การแก้สมการโดยใช้เครื่องคิดเลขให้ได้ สามสมการสามตัวแปร สี่สมการสี่ตัวแปรอะไรแล้วแต่นะครับคุณไปหาวิธีแก้มาได้เลย เจอแน่นอน นะครับเจอแน่นอนนะครับเพราะนั้นผมจะเอาคำตอบมาใส่แล้วผมจะเอาของผมลงแล้วนะครับ สองแปดสามจุดสามสาม ทั้งสามเส้นเลย สองแปดสามจุดสามสาม สองแปดสามจุดสามสาม เพื่อมันเท่ากันนะครับโจทย์มันอาจจะพอเหมาะพอเจาะพอดีนะครับ ทั้งสามเส้นเลย นะเป็นคำตอบมาแล้วครับเสร็จแล้วครับโอ้ถ้าแก้มืออีกยาวนานเลยครับนะสามสมการสามตัวแปรเนี่ยนะครับ คำตอบที่เกิดจากการแก้สมการของเรา เป็นคำตอบที่ ติดบวก หมดเลย นะเป็นคำตอบ ที่ติดค่าบวกหมดเลย ถ้าเป็นคำตอบที่ติดค่าบวกหมดเลย ให้เราไปดูที่ free body ดูที่ free body free body ของเราขออนุญาตพาไปดู ทั้งสามคำตอบนี้ เราสมมุติเป็นแรงอะไรไหมครับ แรงดึงหรือแรงอัด แรงดึง ถ้าออกมาติดบวก แสดงว่าสมมุติถูกใช่ไหมครับ เพราะนั้นวงเล็บว่า tension ให้หมด อ่าแค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มอบหมายนะครับคือท่านไปใช้เครื่องเลขแก้สมการให้ได้ นะครับ แนวทางของการทดสอบในหัวข้อสมดุลในระบบสามมิติจะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ไปดูเรื่อง การรวมแรงการหมุนรอบแกนหมุนต่างๆให้ดีๆ แล้วก็หาวิธีการแก้สมการ ให้เป็นด้วยนะครับฝากไปด้วย